ก็ดูวิธีการลง mod ก่อนเลยนะครับ อย่างแรกครับให้เรากดไปที่รูปประแจนะครับ แล้วก็กดไปที่ Launcher Option Texture Pack นะครับ Secret นะครับ หาคำว่า Download ไม่ใช่ คำว่า Download ครับ นี่ครับ แล้วก็ mod Ben สิบนะครับ กดอันนี้ครับ Texture Pack Zip นะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้น จากนั้นให้เรากดไปที่รูปประแจครั้งหนึ่งรอแป๊บนึงนะครับ จากนั้นให้เรากดไปที่รูปประแจครั้งหนึ่ง กดไปที่ Manage Boss P Kiss นะครับ Import Local ขา แล้วก็นี่ครับเหมือนเดิม อ่าให้เราลงสองอันเลยนะครับ Ben สิบ จี เอส แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ามันมีสองอันนะ แล้วก็นี่ครับ Ben สิบ สอง จี เอส นะ โอเค ก็ไปดูครับว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย โอโรสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมีแต้ม Channel เลยนะครับ ก็โอเค วันนี้เราจะมารีวิว mod เอ่อ Ben สิบนะครับ Ben สิบ Alien Force นะครับ ผมได้มาจากเอ่อคลิปของ คอกเกมคอกเกมมิ่ง ที เอ็ม นะครับ โอเคมาดูเลยครับว่าก็ วิธีการลง mod ก็สอนไว้ให้แล้วครับ ต้นคลิปนะครับ ก่อนจะเปิด intro นะครับ โอเค มานะครับก็ อย่างแรกครับเราต้องมี mod TooManyItem ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับ mod TooManyItem นะครับ โอเค แป๊บนึงปึ๊บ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 โอเค อ่ะ ก็ ของต่างๆนะครับจะอยู่ในโซน ของบล็อก TooMany เอ้ยของ TooManyItem ใช่ไหม แต่มันจะอยู่ในตรงดาบครับ ตรงช่องดาบนี้นะครับ มันจะมีแค่นี้ครับห้าอันนะครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ มันจะมีห้าอันนะครับ โอเค ก็อ่าเราจะลองดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ เอ่ออันนี้ก็ต้องจะเป็นเอ่อ Chroma Stone นะครับ ก็เมื่อก่อนผมชอบติด Ben สิบมากเลย เมื่อก่อนนะครับผมติด Ben สิบมากนะครับ Chroma Stone นี่เจ้า Chroma Stone นี่ก็ จะสามารถยิงแสงเลเซอร์ได้นะครับ แต่โดนน้ำไม่ได้ โดนน้ำก็คือแบบ เหมือนยังไงอะ โดนน้ำก็พลังงานจะหมดไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปครับ นี่ตัวอะไรวะเนี่ยแป๊บนึง ตัวนี้เหรอ อ๋อ Alien X Alien X นะครับ เวลาเวลามันแปลงร่างก็คือมันจะพูดว่า Alien X ก็คือเมื่อก่อนติด Ben สิบมากเลยอย่างที่บอกนะครับ โอเค Alien X ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถย้อนเวลาได้ ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่า ก็คือตอนย้อนเวลาเนี่ย ตัว Alien X อ่ะจะแข็งทื่อเลยนะครับ ก็คือจะอยู่เฉยๆก่อนจะย้อนเวลานี่มันต้องไปขอ เอ่อพ่อแม่ของ Alien X นะครับ ผู้ที่กำเนิด Alien X เลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ไม่ได้ดูนานแล้ว ไม่ดูมาประมาณปีครึ่งแล้วตอนนี้นะครับ เบนเทนนะครับ โอเค ดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Echo Echo นะครับ หรือ เอ่อ เวลามันแปลงร่างก็จะเป็นเอ่อ Echo Echo เสียงเหมือน ยังไงอะหุ่นยนต์ลำโพงอะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็ตัวนี้ครับ ความสามารถพิเศษของมันในตัวการ์ตูนในการ์ตูนนะครับ ก็คือ จะเอ่อ เอ่อ สามารถ ปล่อยเสียงที่มีเสียงดังได้นะครับ ปล่อยเสียงทำลายศัตรูนะครับ ทำลายประสาทหูศัตรูก็ว่าได้นะครับ โอเค ต่อไปครับ ตัวนี้ครับ เอ่อ หน้ามันหน้าตามันน่าเกลียด <laughs> Swarm Fire ครับ Swarm Fire หรือ Swarm Fire นั่นเองนะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ แต่ในการ์ตูนมันจะพูดว่า Swarm Fire เป็นเอ่อคล้ายๆ His Bar นะครับ ในเบนเทนตอนเด็กนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมีความสามารถพิเศษก็คือ สามารถโยนเมล็ดพืชได้นะครับ มันเป็น เอ่อ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เอเลี่ยน เอเลี่ยนไฟครับ เอ่อ เอเลี่ยนที่มาแบบสามารถปล่อยไฟได้ แล้วก็สามารถ หว่านเมล็ดพืชให้กลายเป็นเถาวัลย์ขึ้นมาจับนู่นจับนี่ได้ครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเลยนะครับ เอ่อ โอ้ยชิบหาย อ่า ไม่ใช่ เอ้ย เอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อ นี่ Echo Echo ไง นี่ Echo นี่ Echo แล้วก็นี่อ่ะ อ๋อ โคลนนิ่งนะครับ ของ Echo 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 สามารถแยกร่างได้เหมือนดิปโต้นะครับ ที่เป็นตัวน้องเพนกวินที่เป็นได้มาใหม่ตอนเด็ก ในตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ตอนที่โอเค นี่จะเป็นโคลนนิ่งนะครับ โคลนนิ่ง อ่า โคลนนิ่ง นี่ครับ แล้วก็โอเค สำหรับการรีวิว mod ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค มันตามกูมาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไม่ใช่ สำหรับการรีวิว mod ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และกด subscribe เลย นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไป โอ้โห ตีทีเดียวตายเลยพี่ชมครับ ท่านผู้ชม สองทีตายครับ แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละ อย่างที่บอกนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ผมจะสุ่มและ วันนี้แหละ ลงคลิปวันนี้เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมครับเล่นประโยชน์ประโยชน์จากเกมด้วยนะครับ สวัสดีครับ